l'angel ผลิตภัณฑ์นางฟ้าสำหรับนางฟ้าเช่นคุณ
สวัสดีค่ะ วันนี้ poppy ก็จะมาบอกสาวๆเกี่ยวกับวิธีการทำผม fake bob นะคะ สาวๆผมยาวหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าอยากตัดผมสั้นแต่แบบเออไม่รู้ว่าจะตัดดีไหมนะไม่แน่ใจแล้วก็ทำปลอมๆหลอกๆได้นะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ เรามาดูอุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือ กิ๊บดำนะคะ แบบมีตุ่มนะคะ จะได้ไม่เจ็บหนังศีรษะ แล้วก็ ยางรัดผมนะคะ แล้วก็หวีค่ะอ่าเรามาดูวิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ แบ่งผมออกเป็นสองข้างนะคะ แล้วเราก็จะถักเปียสองข้างนะคะ เปียเราถักแบบปกติเลยค่ะ เป็นเปียสาม แบ่งออกเป็นสามช่อ หนึ่ง สอง สามนะคะ A B C นะคะ เอา A ทับตรง B นะคะ C ก็ทับลงมาอีกทีหนึ่ง ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เปียเนี่ยเราไม่ซีเรียสว่าจะต้องถักให้สวยนะคะ เราถักเพื่อที่ จะได้เก็บผม หลอกตรงนี้ได้ง่ายขึ้น ถักจนถึงปลายผมเลยค่ะ เมื่อถักเสร็จแล้วนะคะ ใช้หนังยาง มัดที่ปลายผม นะคะอันนี้เสร็จหนึ่งด้านนะคะ ตรงนี้เนี่ยอย่าให้แน่นจนเกินไปนะคะ เราอยากให้ยาวผมบ๊อบของเราเนี่ยยาวแค่ไหนเนี่ยนะคะ ให้เราดึงลงมาอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทำอีกด้านหนึ่ง นะคะ สเต็ปต่อไปนะคะ ตรงนี้ดึงได้นิดนึงต่อไปนะคะ เราจะต้องเตรียมกิ๊บดำนะคะ เพื่อที่ใช้หนีบหลบผมหลอกของเรานะคะ ค่อยๆหมุนผมนะคะ ปลายผมหมุนเข้า นี่นะคะ หมุนเข้าไปใต้ หลังหลังหูของเราแบบนี้นะคะ ใช้กิ๊บดำนะคะหนีบ ปกติก็คือจะใช้ประมาณสองตัว แต่สำหรับสาวๆนะคะ ที่แบบว่าไม่มั่นใจกลัวว่าแบบเดี๋ยวผมเนี่ยจะหลุดนะคะ สามารถหนีบผมเพิ่มได้นะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยคะ ถ้ามีผมหลุดลงมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเริ่มถักเปียใหม่นะคะ เราสามารถเก็บผมได้ใช้กิ๊บดำเพิ่มนะคะ ง่ายๆหนีบอย่างนี้เลย แล้วก็เข้าไปเสียบ ซ่อนไว้ด้านใน นะคะ นี่ก็คือจะเป็น บ๊อบหลอกๆด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทำวิธีเดียวกันนะคะ หมุนผม นะคะ แล้วก็เข้าไปเก็บใต้ หลังหูของเรานะคะใช้กิ๊บดำเหมือนเดิม นะคะหนีบ กลัวหลุดเราก็สามารถที่จะคลิปเพิ่มได้อีกนะคะ เอาตามที่เรามั่นใจ นะคะตรงนี้เนี่ยเราก็แค่นี้เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะคะสั้นยาวเราสามารถปรับได้อันนี้เนี่ยคือจะแบบเรียบมากเลยมันจะดูเรียบร้อยถ้าเกิดเราอยากให้แบบดูเซอร์มากกว่านี้นะคะคือให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช้เนี่ยนิ้วของเราสางขึ้น ดึงผมออกมาได้ค่ะ มันจะได้แบบไม่ไม่ดูเรียบจนเกินไปจะเป็นวัยรุ่นมากขึ้น นะคะพวกอย่างเงี้ยนิดนึงไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสนะคะเราสามารถใช้โลด้วยสามารถใช้โลซ่อมได้อย่างเงี้ย ส่วนหวีเนี่ยนะคะใช้ตอนไหนนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ผมเราเนี่ยดูมี volume มากขึ้นนะคะเราใช้ยีค่ะสามารถเนี่ยยีตรงนี้ได้ เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่ผมเรายาวมากๆมันจะเรียบเรียบไปกับ ศีรษะของเรา ก็จะทำให้ผมเราดูพองมากขึ้น นะคะนี่ก็คือเป็น fake bob แบบง่ายๆที่เราทำเองได้ที่บ้าน เสร็จแล้วค่ะ